ไปดู Honda ต่อ เหมือนจะไม่ค่อยมีรถเยอะเนาะ
รถน้อย
ห้าแสนสองคันนี้
รถแบทแมนเนี่ย
นี่อีกคันหนึ่ง นี่ ซี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ เหมือนจะมีรุ่นที่ไม่ค่อยเห็นมาเนาะ เดี๋ยวนี้ทรงนี้เริ่มฮิตแล้วนะ นี่ครับ ลอง Honda โอ้ ตัวนี้ดีกว่า อาร์ ซี วี สองหนึ่งสาม โหดมากครับคันนี้ เฮ้ย ใช่แปดล้านเจ็ดปะ
ใช่ครับคันนี้แหละ
มันไปทำมาใหม่ใช่ปะ
สองหนึ่งสาม เอฟ วี อันนี้เป็นตัว test ในสนามนะครับ ตัวที่เปิดตัวเลยอ่ะ ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อนี่ไงรูรูยางอยู่ อะไรวะลงยังไม่หมดขอบตัวนี่หว่า <laughs> เหลือนิดนึงอะ เหลือนิดนึงนะขอบอะ
อะไรพี่ซื้อกัน
สงสัยกลัว คันหนึ่งแพง โอ้ยท่อสวยไทเทเนียม ห้ามชนพี่นะ <laughs> นี่ครับ คันนี้ก็แปดล้านเจ็ดนะครับ
เดียว
จริงๆ น่าจะทำคาร์บอนเงา น่าจะสวยกว่าเนาะ
คาร์บอนเงา
ท่อสองของคู่นี่หว่า เฮ้ย
ใช่ข้างบนมันเป็นสองสองหรือสามสามท่อนปะพี่สามท่อนแล้วก็มาออกรูเดียว
อ๋อ มันออกแค่รูเดียวผสมกันแล้วก็ข้างล่างหนึ่งปะ ทำท่อหลอก
อ๋อมันวนมันวนอยู่ด้านใน
นี่ไงครับ รถ superbike หนึ่งเดียวของโลกโทษนะ MotoGP สิบคันในไทยนะครับ สองร้อยสิบสามคันทั่วโลกครับ ตอนนี้ครับ แปดล้านเจ็ด แรงจัดเลยครับตัวนี้ เฟอร์รารี่ก็เฟอร์รารี่ครับ เจอตัวนี้นี่จบเลยครับ นี่ครับ
ห้ามจับของก่อน
ถึงมีก็ไม่กล้าขับ
ได้มันสักคันแล้ว เอาไว้บนที่นอนแล้วอย่างเงี้ย นอนกอด
จะเอาไปขายกาแฟหน่อย <laughs> กาแฟครับกาแฟแก้วละสองพัน
เจริญเลย
กาแฟแก้วละสองพัน
พี่นี่
ไม่ใช่ละ
ตามเดิม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ห้ามจับแต่คอมได้
ไม่ใช่
<laughs> ห้ามจับนะแต่คอมได้ครับ ไปเลยเต้ลองเขาบอกห้ามจับเราคอมเลยครับ
เขามาก็ตัวใครตัวมันนะ
มันมี เอ บี เอส ด้วย
มีไฟหน้าด้วย
<laughs> คนขับก็คงกลัวนะหน้าหน้ายังลงไม่หมดขอบ
ท่อน้ำ
ไปดูไอ้นั่นดีกว่าฝั่งนู้นเดี๋ยว ของแพงของแพงเนี่ย นี่ครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ครับ คันนี้แหละที่ทุกคนชอบกัน ว่ามันสวย ซี บี อาร์ พันอีกหน่อยก็น่าจะคล้ายอย่างเงี้ยแหละ จะใหญ่ขึ้นหน่อย ฮะ ดาว ผ่อนสี่สิบแปดเดือน สามพันหกร้อย ครับ นี่ก็เป็นอีกตัว
ห้าร้อยเจ็ด
สองหมื่นหนึ่ง อยากได้คันนู้น ไป นี่ไงนี่ไง
อุ้ยห้าร้อยลูกพ่อ ห้าร้อยลูกพ่อ
อยากลองขับจังเลยอ่ะ ถ้าเขาบอกเอาขับได้ล้มไม่เป็นไรนี่
พี่คอมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
พี่ซัดเลยอ่ะเอาดิ ใส่ใส่ agv ยามาฮ่านี่
ยกยกจอจอบัง
ไปไปดูต่อดีกว่า ฝั่งนู้นเมื่อกี้ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ข้างบนมันมีรถแต่ง
เหรอ
ที่ฮาร์เลย์ไปแล้ว
African Twin เมื่อกี้เรายังไม่ได้ไปบูธอะไรนะ บูธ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 ตรงนี้เราไปหมดยัง
ไปแล้วครับ
ไปหมดแล้วเหรอ
ลงแล้วแม่งไปเลย
ไป
พี่
ไปไหนนะ
ไปไหนไปไหน
เนี่ยเบนเนอรี่
เออเบเนอรี่ไปเบเนอรี่ก่อน
อุ้ยไปดูไอ้คันนั้นไอ้สามร้อยอ่ะ ตรงสปอร์ตพี่ใช่ป่ะ
สามสองสอง
เออนั่นอ่ะ
ไป
มันค่อนข้างเฟี้ยวแต่มันหน้าใหญ่
ฝั่งนู้นเราไปหมดแล้วเนาะ นี่ไง
แต่เบนารี่ตัวลิงถูกมากเลยอะ
ราคาถูกมากครับ
สามสามไอ้สามเท่าไหร่นะ
สองศูนย์ รถสปอร์ต
โอ้ยนี่ไง แปดเก้าเก้าครับทอร์นาโด เสียมัน
บ้าง
หัวมันแปลกๆเนาะ
หน้ามันเหมือนเอ
รู้ว่าเหมือนอะไร
ที่พี่หลีรีวิวว่า
ไม่ใช่อ่า
ไม่อันนี้ทอร์นาโด
ทรงทรงเดียวกันแต่ว่าตัวนั้นจะเป็น limited มีแค่คันเดียว
มีคันเดียวในใจ
ท่อท่อนู่นท่อไม่ใช่ท่อเสียตาย
จริงๆ ได้ดูคลิปน้องที่ขับ ที เอ็น ที สามร้อยปะ
ดูไอ้น้องเฟิร์สอะ
ครับครับครับ
คนที่ขับเบเนลลี่คือพ่อเขา
รอพี่
ฮะเอาพ่อเขาเหรอ
นั่นนั่นงงกันเลย
โอ้โหพ่อรู้
คนนั้นคือพ่อเขา
ลูกก็ลูกก็เป็นอะไรโอ้โห
ตัวเขาเป็นเพื่อนกับ ซี อี โอ ของเบเนลลี่
อ๋อ
เพื่อนสนิทกัน
ว่า
แล้วเขาได้รถ limited มา เขาก็เลยบอกว่าเอาไปลองไหมเพื่อนเขาบอกเอาไปลองกันเลยเดี๋ยวส่งมาให้ที่บ้านอย่างเงี้ยลองขับถ้าชอบก็ค่อยเอาเงินมาจ่าย
อุ้ยอยากเป็นเพื่อนจังเลย
เขาก็เลยแบบเห็นว่าในกลุ่มมีแต่เบเนลลี่นั่นแหละ
แต่รถดิบมาก
ไปตีเราไปตีสนิทกับเขาก็บ้างดีอ่ะ
เขาก็จะมาวันเนี้ยแต่ที่ติดต่อไม่ทันไง
บิดเป็นเปิดอ่ะ
แต่แรงนะ
ใช่
ตัวนั้นน่ะ ดิบมาก เห็นเบเนลลี่ตัวนั้นดิบ
พอท่อออกมา สองจุดห้ามาออกนิ้วเดียวเองท่อเดิม
โหต้นจัด
ออกกระปิดเดียว
รู้แค่เนี้ย
ใหญ่เลย
โห ท่อนี่อย่างใหญ่มาออกรูแค่นี้สงสัยจะจัดจริงๆ นี่ครับท่ออันนี้ บี เอ็น หกร้อยนะครับ ที เอ็น ที หกร้อย ไอ ฝรั่งชอบ
พี่นี่เด็ดมากเลยอ่ะแต่คัดแข็งแข็ง
อะไรนะ
คัดมันแข็งแข็งไปหน่อยอะพี่ รู้ว่าไงอ่ะ
แข่งพอกับ Z เป็นร้อย
ดีนะดาวถูก
ดาว
ดาวเก้า
ดาวเก้าพันห้า นี่ครับมีเงินหมื่นเดียวก็ออกได้ <laughs> ฟูฟรี
ไม่เดินเดียวออกได้
gift voucher สองหมื่นชุดกันดีดของแถมเยอะมากกระเป๋าเป้กาดหม้อน้ำประกันชั้นหนึ่ง
ผมนี่ขายรถเก่า
ฟรีพรบ
ผมว่าคุ้มนะ แบตเตอรี่หกร้อยได้สี่สูบเด้อ
คือ ถ้ามันอยู่ในประกันมันก็คุ้ม
ครับพี่
เราก็ซ่อมซ่อมซ่อมก็ไม่เป็นไรถ้ามันมีปัญหาก็คือมันก็คุ้มแล้วส่วนใหญ่สามปีก็จะเปลี่ยนรถกันแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> จริงวะล่ะ
ผมสามสี่เดือนจะเอาแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่เฮ้ย ยางมันยางเท่ว่ะ
เฮ้ยกลมๆด้วย
มี ยางมันเป็นไอ้นี้บอกไอ้โอ๊กเล่ป่ะ
โอ้ย
โอ๊กเล่นี่ไงเนี่ย
ใช่กลมๆเรานะพี่เนาะ
ขับสองนิ้วนี่ปวดมืออ่ะ
ยาง ยาง Pirelli นะ
ไปไปกลมๆเรา
แต่รุ่นนี้เสียงเหมือนตัวพัน
ครับพี่
เสียงดังดังพอกับตัวพัน
ขนาดสามร้อยยังเป็นหกร้อยเลยเสียง
ไม่ไม่ไม่เสียงเสียงรุ่นเนี้ย
โอ้โห
ดังกว่าตัวพันอีกพอกับตัวพันเลย
โอ้โหพระเจ้า
ถ้าเปลี่ยนท่อนะ
อ่าฮะ
เสียงจะเหมือนตัวพันเลย
โอ้ย
เฉพาะรุ่นนี้
แต่ท่อชอบ
แต่ตัวนั้นตัวนั้นเปลี่ยนท่อมาไม่เหมือน แต่ตัวนี้เปลี่ยนท่อมาเสียงเหมือนกว่า
โอ้โหพระเจ้า
ถือว่าคุ้มนะ
แหมมันงวดก่อนไม่ถูกหวยเนี่ย
พี่ก็ถูกกิน นี่อีกตัวครับ นี่มันรุ่นอะไรนะสามร้อยอะไร
ตัว
ตัวอะไรนะ
สาม
สามศูนย์สอง อาร์ กี่ซีซี
สามร้อยตัวเครื่องตัวเดียวกับไอตัว ที เอ็น ที อ่ะ
อืม จริงๆมันน่าจะทำอย่างเงี้ย เป็นตัวแบบสี่สูบมาเนาะ
ใช่
น่าจะหล่อเลยอะ ก็
มันมันกังแกงกังแกงกัน
ก็
ทำไมไม่ต้องมีเศษสองออกมาด้วยเนี่ย
นั่นน่ะเด็ก
สามร้อยสอง
แปดเก้าเก้า
<laughs> เพื่อความเฟี้ยว
ไป
ครับ
ไปต่อดีกว่า เฮ้ยเสื้อ ขอดูเสื้อหน่อยครับ เสื้อ เขียว สายเขียวครับ สายเขียว
อะไรวะเห็นราคาด้วย
เสื้อก็สวยนะ นี่ก็มาครับ เหนื่อยเลยครับ เดินงาน มีอะไรขายสเตอร์ หมวก โหข้างในหมวกแหลมๆทั้งนั้นเลย ขายอ้ำครับ คนเยอะ นี่ครับ ขายอ้ำโหดๆโห ได้รับถ้วยมาแล้วคันนั้น ปะ หมดละ ขึ้นข้างบนปะ เดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนนะครับ